จะเดินขึ้นกำแพงรอบเมือง เมือง York เขาทำกำแพงรอบเมืองเลยนะโอ้น They make it because war จอยเนาะ
Oh, I to keep the
เออ
city safe, darling.
เนี่ย เขาทำกำแพงรอบเมืองเพราะว่าสงครามสมัยก่อน
This is the way they walk.
นี่คือกำแพงรอบเมืองเมื่อวานนั่งรถบัสรอบเมืองไม่ได้ถ่าย
Yeah. We go under here, darling. Here's the tour bus.
เหมือนกำแพงเมืองจีนเลย
Darling.
ฮะ
That'll do. Darling.
We not go there.
What this goes on and on and on and on, darling.
โอ้นี่แค่เดินไปไม่สุดนะรอบเมืองเลยนะแฟงบอกพอแล้ว